นั่นไงเจ้าเปา ไซเรนเฮดชุดโกโกวาเดินมาแล้วยิงเลยตุ้ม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  โอ้ บรรยากาศ มืดครึ้มฝนตกขนาดนี้ จะต้องมีไซเรนเฮดโผล่ออกมาแน่ๆเลย โอเคครับ ก็วันนี้ครับเพื่อนๆ ดูบรรยากาศดิ อุ้ย มืดครึ้มมากเลยครับเพื่อนๆ เพราะว่าวันนี้จะต้องมีไซเรนเฮดบุกมาแน่เลย โอเคโอเคนี่ตอนนี้เจ้าเปาก็ค่อยๆคืบคลานไปครับ หุยนู่นไงครับ ไซเรนเฮดหัวบ้านยิงเลยตุ้ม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  โอ้สุดยอดครับ นี่ยิงแป๊บเดียวระเบิดเลยครับ ว้าวโอ้นี่ไปครับตามเจ้าเปาไปนะครับเพื่อนๆโอเคโอเคย่องมาย่องมาย่องมาโอ้ต้องมาหลบใต้ต้นเสากันครับแต่มันรู้ตัวใช่ไหมครับ มันคือ Siren Head SCP 069 ดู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  นี่นี่นี่มันอยู่ทางนู้นครับเพื่อนๆ SCP 069เจ้าเปายิงเลย เร็วเร็วเร็วมันเดินมาแล้วเร็วเร็วเร็ว เอาเลยยิงเลยตุ้ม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 โอ้ยหลบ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 ครับโอ้มีการแอบมีการแอบมีการแอบ เอาละครับโอ้แอบยิงแอบยิงโอ้โห โอ้หลบหลบหลบแล้วก็ยิงครับโอ้โหตอนนี้ เกิดการต่อสู้ระหว่างเจ้าเปากับ SCP 069ครับโอ้โหเจ้าเปาย่องมาแล้วครับย่องมาแล้ว เอาละครับ นู่นนู่นนู่น SCP อยู่ตรงนู้นครับเพื่อนๆเห็นไหม เกิดการประจันหน้าครับ SCP 069เจ้าเปายิงเลยตุ้ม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  เรียบร้อยครับ โอ้อะไรอ่ะ เฮ้ยตรงนู้นมีไซเรนเฮดไอรอนแมนบินมาเจ้าเปายิงเลย ยิงดิไอ้
ไปแล้ว
อ้าวแล้วก็บินไปเลย โอ้โหไม่ได้เลยสักตัวหนึ่ง โอเคครับไปดูครับ ว่าจะมีไซเรนเฮด
ซูเปอร์แมนยืนอยู่
เฮ้ยเฮ้ยมีไซเรนเฮดซูเปอร์แมนครับยิงครับตุ้ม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  เรียบร้อยนั่นไงเจ้าเปา ไซเรนเฮดชุดโกโกวาเดินมาแล้วยิงเลยตุ้ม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 
เฮ้ยแล้วมันเราประกอบตัวเนี้ยมัน
โอเคตอนนี้
มันเห็นง่าย มันเห็นง่ายมาก
โอเคครับตอนนี้
ไม่ทำเสียงมันก็ยังเห็นอยู่
เดี๋ยวตอนนี้เรามาหลบก่อนนะครับเนื่องจากว่า ลูกกระสุนเราก็หมดด้วยแล้วก็ไซเรนเฮดเริ่มทยอยกันมาเยอะครับ วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้วโอ้ยตอนนี้ เจ้าเปาครับ เจอกับไซเรนเฮดมีปีกครับ หัวฟาดกันใหญ่ครับปุ้งปังปุ้งปังเฮ้ยมันวิ่งมาเจ้าเปาวิ่งมาถอยมาก่อนเร็ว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 โอ้ยเกือบไปครับเพื่อนๆไซเรนเฮดวิ่งกวดมาทั้งเชือก เชือก เชือกเรียบร้อยครับ ถูกจัดการไปอีกหนึ่งตัวอ่ะ